เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำเทสแล้วก็กลับได้ ก็คือเรื่องของ การเคลื่อนที่ใน1และ2มิตินะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยอันนี้เป็นขั้นตอนมาตรฐานในการเรียนฟิสิกส์เลยนะครับก็คือเริ่มต้นจากพูดถึงเรื่องของการวัดก่อนเพราะว่าฟิสิกส์เนี่ยเป็นวิชา ที่ว่าด้วย วิชาในเชิงปริมาณนะผมพูดตั้งแต่วันแรกใช่ไหมฟิสิกส์เป็นวิชาในเชิงปริมาณเพราะฉะนั้น ความรู้ทางฟิสิกส์จะต้องเสนอเป็นตัวเลขได้ทีนี้ตัวเลขที่เสนอเนี่ยต้องเป็นตัวเลขที่เชื่อถือได้ไม่ใช่ว่า มั่วตัวเลขอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการนำเสนอตัวเลขที่เชื่อถือได้ต้องมีหลักการหลักการของมันก็คือหลักของเลขนี้สำคัญและการบอกความไม่แน่นอน นะครับ ต่อมา เรื่องแรกในฟิสิกส์ที่เราจะต้องเรียนเลยไม่ว่าระดับไหนม.ปลาย ระดับมหาวิทยาลัยปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับเหมือนกันเลยขั้นตอนในการเรียนก็คือเรื่องแรกที่เราจะต้องเรียนนี่คือเรื่องของวิชา กลศาสตร์ อันนี้จำไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเรียนม.4 ม.5 ม.6 ก็จะเริ่มจากกลศาสตร์แบบนี้พอพวกเราไปเรียนในมหาวิทยาลัย ก็จะเริ่มจากกลศาสตร์อีกเหมือนกันเป็นหัวข้อแรกนะเพราะว่ากลศาสตร์เนี่ยถือเป็น พื้นฐานของฟิสิกส์ทั้งหมด นะครับฟิสิกส์ทุกอย่างเนี่ย อาจจะเกือบทุกอย่างเกือบจะทุกอย่างเลยจะบอกว่าทุกอย่างก็ไม่ผิดนะครับ จะ มีแนวความคิดเริ่มต้นมาจากแนวความคิดทางกลศาสตร์เพราะว่ากลศาสตร์เนี่ยเป็น เนื้อหาฟิสิกส์แรกๆที่มนุษย์รู้จัก นะครับคนที่ถือว่าเป็นบิดาของกลศาสตร์เลยเนี่ยคือใครรู้ไหม เซอร์ไอแซคนิวตัน ไม่ใช่ไอแซคนิวตันนี่คือคนที่ให้กำเนิดกฎ3ข้อนะครับแต่แนวความคิดทางกลศาสตร์เกิดขึ้นมาก่อนจากกับไอแซคนิวตัน เคยได้ยินคำนี้ไหม อันนี้เป็นคำที่นิวตันพูดไว้นะ คือเขาบันทึกไว้ว่าเป็นนิวตันพูดไว้เนี่ยนะครับก็คือเขาบอกว่านิวตันพูดไว้อย่างถ่อมตัวว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เก่งกาจอะไรเลย นะครับเขาแต่เพียงแค่ว่าเขามองเห็นได้ไกลกว่าคนอื่นเพราะ เขายืนอยู่บน ไหล่ ของยักษ์ เท่านั้นเอง เขายืนอยู่บนไหล่ของยักษ์ ทำให้เขามองเห็นได้ไกลกว่าคนอื่น นะ คือนิวตันเนี่ยมีชื่อเสียงเพราะว่า นิวตันมีชื่อเสียงเพราะว่ากฎ3ข้อของนิวตันอันนั้นคือเรื่องที่1นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนในบทต่อไป แล้วก็อีกอันหนึ่งคือกฎแรงโน้มถ่วงสากลซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปเช่นเดียวกัน ประเด็นที่นิวตัน มีชื่อเสียงเพราะว่าเขาพบว่า กฎการเคลื่อนที่ ของทุกอย่างที่อยู่บนโลกนะตำนานที่เราชอบพูดถึงก็คือนิวตันไปนอนใต้ต้นแอปเปิลแล้วแอปเปิลตกใส่หัวแล้วก็เกิดญาณหยั่งรู้ขึ้นมาทันทีว่าโอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับก็คือ การเคลื่อนที่ของแอปเปิล บนผิวโลกกับการเคลื่อนที่ของดาว เคราะห์ ในระบบสุริยะเนี่ย สามารถอธิบายได้ด้วยกฎ ข้อเดียวกัน กฎเดียวกันก็คือกฎแรงโน้มถ่วงสากลของนิวตัน นั่นทำให้นิวตันเป็นนักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงเขาเรียกว่าเป็น สุดยอดนักฟิสิกส์ตลอดกาลนะครับ จากการที่เขาเสนอกฎ3ข้อของนิวตันแล้วก็กฎแรงโน้มถ่วงสากล ทำให้เขาสามารถ คำนวณ การเคลื่อนที่ของดวงดาวได้ สมัยก่อนเนี่ยคนเราเชื่อว่าการเคลื่อนที่ของดวงดาวเนี่ยมันเป็นลิขิตของ เทพเจ้านะฮะ แต่นิวตันบอกไม่รู้ว่าจะเป็นลิขิตของใครแต่มนุษย์สามารถคำนวณได้ เพราะฉะนั้นการที่มนุษย์สามารถคำนวณได้แสดงว่ามันไม่ใช่สิ่งที่อยู่เหนือความสามารถของมนุษย์นะเพราะฉะนั้นอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของวิทยาศาสตร์ยุคใหม่นะครับแต่ที่ผมถามว่าคนที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ก่อนนิวตันเนี่ยก็คือคนที่ชื่อว่า
อริสโต
กาลิเลโอ นะครับ กาลิเลโอเนี่ย นะ กาลิเลโอเป็นคนแรกที่เอาวิธีการทดลอง มาใช้กับ วิชากลศาสตร์
ที่หอเอน
หอเอนเมืองพิซ่าที่บอกว่าทดลองว่า
หินขนาดไม่เท่ากัน
หินที่มีมวลไม่เท่ากันตกถึงพื้น
ปล่อยพร้อมกัน
ตกถึงพื้นแล้วพบว่าปล่อยพร้อมถึงพื้นพร้อมกันสมัยก่อนเราเชื่อว่าของที่หนัก จะตกถึงพื้นก่อนของที่เบาถามว่าทำไม ก็บอกว่าก็ลองดูขนนกกับก้อนหินสิขนนกถึงพื้นช้ากว่าก้อนหิน แต่กาลิเลโอบอกว่าโอเคขนนกถึงพื้นช้ากว่าก้อนหินแต่มันเป็นเพราะอะไรเขาพยายามที่จะหาคำตอบใช่ไหมซึ่ง ต่อมาเราก็รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าแรงต้านอากาศ นะแต่ถ้าเกิดเราลดผลของแรงต้านอากาศแล้วเนี่ยเราพบว่าของทุกอย่างที่ตกจากที่สูงเท่ากันจะตกถึงพื้นเท่ากันนะครับซึ่งการทดลองอันนี้ สมัยที่เขาส่งคนไปอยู่ บนดวงจันทร์เนี่ย เขาก็ไปลองทำอันนี้บนดวงจันทร์นะครับก็คือเอาก้อนหินสองก้อนที่มีขนาดไม่เท่ากันแล้วทดลองปล่อยซึ่งก็พบว่าเป็นจริงตามนั้นทุกประการเพราะว่าบนดวงจันทร์ไม่มีอากาศ ใช่ไหมครับบนดวงจันทร์ไม่มีอากาศเพราะนั้นก็ไม่มีแรงต้านอากาศ หินก้อนเล็กกับหินก้อนใหญ่จะตกถึงพื้นพร้อมกัน เพราะฉะนั้นกาลิเลโอเนี่ยเป็นคนแรกที่ ถือว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นบิดา ของกลศาสตร์ยุคใหม่เลยก็ได้นะครับ คนต่อมาก็อย่างที่พวกเราพูดกันก็คือนิวตัน นะครับ ที่นิวตันบอกว่าการที่เขามองเห็นได้ไกลกว่าคนอื่นเพราะเขาเหยียบอยู่บนไหล่ของยักษ์ตนหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือกาลิเลโอนี่แหละก็คือเอาผลการทดลองของกาลิเลโอเนี่ยมาวิเคราะห์และนอกจากนั้นก็ยังมีผลการทดลองของคนอื่นอีกนะครับอย่างเช่น ถ้าพวกเรา เคยอ่านหนังสือมาบ้างนะอาจจะเคยได้ยินชื่ออย่างเช่นโคเปอร์นิคัสนะครับซึ่ง
มันเคยอยู่ในหนังสือมอต้น
ก็อาจจะเป็นประวัติของวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับไทโคบานะครับ ไทโคบานี่คือคนที่ วัด บันทึกตำแหน่งของดาวต่างๆนะครับ อะไรล่ะ จำชื่อไม่ได้ละเดี๋ยวนึกออกแล้วจะ อะไรนะ โคเปอร์นิคัสไทโคบาโคเปอร์นิคัส โคเปอร์นิคัสนี่เป็น เอาข้อมูลของไทโคบามาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนึกออกแล้วจะบอกแล้วกันนะฮะ คือเขาสามารถที่จะ อธิบายการเคลื่อนที่ของดาวต่างๆโดยใช้คณิตศาสตร์ได้นะครับ ปัญหาประเด็นอย่างที่ผมบอกก็คือว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเราเชื่อไอ้เรื่องเทพเจ้าเรื่องอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเราเชื่อว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุบนท้องฟ้าเนี่ย มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ มันเป็นหน้าที่ของเทพเจ้าที่จะกำหนดว่าอะไรจะไปเคลื่อนที่ไปยังไงแต่พอนักวิทยาศาสตร์พวกนี้เนี่ย สามารถคำนวณได้แสดงว่ามันไม่เกินความสามารถของมนุษย์ที่จะเข้าใจการเคลื่อนที่ของดวงดาวได้นะครับนั่นคือจุดกำเนิดของวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ นะ ทีนี้ กลับมาที่ประเด็นเรื่องกลศาสตร์ของเรานะครับ กลศาสตร์เป็นวิชาฟิสิกส์ยุคแรกๆนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานของวิชาฟิสิกส์เกือบจะทุกสาขา ตัวกลศาสตร์เองเนี่ยนะครับเราจะแบ่งออกเป็น2เรื่องใหญ่ๆนะครับซึ่งเราเรียกว่า อะไรนะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Kinematic นะครับ เดี๋ยวนะ แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรวะ
ไคออนี่มาติ
Kinematic นะครับกับ อีกอันหนึ่งคือ Kinetic หรือ อีกชื่อหนึ่งเรียกชื่อว่า
ไทย
Dynamic นะครับ ตัว Kinematic เนี่ย เป็นวิชาที่ว่าด้วย
ได ได้
Kinematic เนี่ยเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยการเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปเนี่ยนะครับโดยที่ ยังไม่สนใจเหตุของการเคลื่อนที่ คือบอกว่ามีการเคลื่อนที่อย่างเช่นบอกว่ามีวัตถุตก บอกแล้วก็บอกว่ามันตกด้วยความเร่ง g เท่ากับ10หรือ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองยังไม่